สวัสดีครับพี่แฟนและเพื่อนครับ อีหลาเช็คซาวด์แล้วนะครับผม
ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมน หมอลำเสียงแคนเสียงพิณ เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดาร บ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวนำกันทุกหน มาจากไทบ้านเดียวกัน
วัยรุ่นบ่
โอเค
อย่างอีก
มาแล้ว
ปาด
แมวล่า
คือได้ใส่ส่งงามแท้
เอ๊ะคือมากวนพอดีแต่เดี๋ยวนี้แม่
บ่ส่ง
ฮะ
ใส่ส่งให้มันไปเลยเนี่ย
เนี่ยพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ช่วงเช็คซาวด์ของอีหลานะพี่น้อง
พอผ่านสวรรค์ปานแต่ว่าที่รัก แต่ยังคิดพักบ่เฮาบ่ทันได้เป็นแฟนกัน สายแนนความหักอ้ายนั้น อ้ายรอจะเกิด
และพี่น้องพี่วัดครับอีหลาหยอกกันดีๆครับตาฮักคืออย่างนี้
สิขอถามเจ้าแฟนแฟนปีของอ้ายรับยอมแค่เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกบ่แฟน เอาบ่แฟน เอาบ่แฟน เย้ เวทีรูปแบบใหม่นะจ๊ะ แบบเธอ
ต่างกันหลาย
ครับผม ยอด
ยายที่ต่อลายเด้อใจมันพาแลหาแต่เจ้า หัวใจของสาวที่ไหนไอ้ของเจ้าเด้อบ่เป็นอันกินอันนอนใจเฮามีเฮาหาเธออย่าให้อ้ายเราจะเโอ้แน่เด้อว่าเจ้านา ก็ว่าไงครบคน ต้นทางเดียวเด้อ
พยุทธ์
สิขอทำเจ้าเป็นแฟนเอามาแฟนไอ้สิเป็นไห้ตอนน้องสบายจังได้สิตกลงปองใจบ่ละบ่ทำชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ สิขอทำไอ้เป็นแฟนเอามาแฟนไอ้สิเป็นไห้ตอนน้องสบายจังได้สิตกลงปองใจบ่ละบ่ทำชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจอยากบอกให้เจ้าหูว่า
มาไป มาไป มาจะเว้นแล้ว มาตาไม่มีหมองจอดรถไหม เออบอกว่า
ไอ้ฮักเจ้าเบิดหั
ครับคุณละพ่อมารับคุณละ
วใจ
โอ้
วันเอาบ่แป้งสิเป็นไห้
เอาว่าไหนผู้ใด อยากได้พ่อแฟน
อยากได้แล้วเนาะ
อยู่ข้างกำแพงเท่านั้นสี่คนเมาว่าท่านลงได้อยู่ทั้งนั้น
บ่อยากได้ผู้นี้แหม่
ผู้ใด
นี่
เอา ผู้ใด
อยากได้ผู้นี้นี่
วัดนี่นะ
อยากได้ผู้หนาใหญ่ๆนี่ โอ้ หัว เปิดไม่ได้กูเลยปะ
อยากได้ไผกับว่า
อยากได้พี่วัดนี่แหม่
เอาไปให้หยัง
เอา เล่าผู้หนาใหญ่ดีคือสิลูกได้ลูกหนาใหญ่ดี
พ่อมักจะสั่นดิ
บอกผู้ดีดี รับบรรดาแฟนๆที่อยู่ภายรอบนอกนะครับ เอาลงไปยังบ้าน มึงขึ้นมาแม่สิไม่แห้งหรอกมึงขึ้นอยู่ที่นั่น แล้วกูก็ซื้อนี่หัวอ่อน เอาแม่แม่บ้าน แล้วไปเลย
พี่น้องที่ด้านนอกซื้อบัตรเข้ามาเด้อค่ะ
มื่อนี้ป๋าแหลมมาเอง
นั่งเบิ่งบังไฟพญานาคนั่งมองได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้อง นั่งร้องไห้ ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกมันยังบ่บอกให้น้องฟังตั้งท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าก็มาจอ ไปแบบไม่มีทางก็เช็ดน้ำตาเช็ดปังไฟ เฟซเคลียร์ใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสตา ไอ้บอกมาว่าตั้งใจ
นอเณร 9474 นะครับ รถของท่านขวางนะครับ
ไปขยับรถด้วยนะครับ
วันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เป็นทางการนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป ขออนุญาตรบกวนอาคารสถานที่รอบๆ สักครึ่งคืนนะครับ เราขอความเมตตาจากท่านนะครับ วันนี้ สุ้มเสียงอาจจะรบกวนในการหลับการนอนการพักผ่อนของท่านในการทำงาน เราก็ขออนุญาตทำมาหากินสักครึ่งคืนนะครับ และงานวันนี้อยากจะฝากทุกคนด้วย วันนี้บัตรราคาเท่าไหร่นะ 200 บาท เป็นบัตรการกุศลด้วยวันนี้นะครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะนำไปมอบให้กับน้ำท่วมที่เชียงรายเชียงใหม่นะครับ วันนี้เป็นงานกุศล เพราะฉะนั้นทุกๆ ท่านวันนี้ถือว่าท่านซื้อบัตรเข้ามานะครับ ถือว่าทุกท่านถือว่า
มีส่วนได้ทำบุญ
ใช่ฮะ
มัน 190 บาท
190 บาทใช่ไหม เห็นบอกช่วงหัวค่ำบอกว่า 200
190
เอาถ้า 150 ก็ปรบมือให้กับทีมงานป๋าช่วยพาม่วนนะครับ
ครับผม โอ้โห
นี่ก็ถือว่าส่วนหนึ่งรายได้ส่วนหนึ่งพี่น้องมาสนับสนุนชั่วโมงนี้นะครับ เราจะนำรายได้อีกส่วนหนึ่งที่หักจากค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ เราจะนำไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ที่เชียงใหม่
ผู้จัดมาอีกแล้ว
บ่ว่าเด้พ่อ
เป็นหยัง
บ่ว่าแต่เชียงใหม่ท่วม
เป็นหยัง
อยู่เฮือนข่อยก็ท่วมมือกัน
ท่วมตั้งเฮิงเลย
อยู่ห้องน้ำ
ท่วมแม่งจังไหน
เอาอยู่ในชักโครกมันบ่เซาจักเทื่อ
มื้อเว็นมึงว่าน้ำท่วม
ว่าหยัง น้ำป่าไหลหลาก
ใช่ วันนี้อุ๋งอิ๋งเชิญชวนพี่น้องนะครับ ที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ เรามาซื้อบัตรเข้าหน้างาน เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เพราะว่า
น้ำท่วม
เขาก็อยากให้มัน
ลูกสาวข่อยข้าจะซื้อกันงาม ก็ต้องบอกยังไง
เขาต้องอนุรักษ์
เพราะเราไม่ได้มาขาย
ขายสวย
ขายสวย
แต่เราขาย
ความรอ
สวย
นางไลฟ์สดอยู่ 2 ชั่วโมง พี่น้องให้ลูกสาวข่อยมื้อนี้ ปกติแล้วนางจะตื่นขึ้นมาแล้วมาเลย แต่วันนี้ไลฟ์สดแต่งหน้า พ่อก็นั่งดูอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จจะมาสักที
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำคณะหนึ่งเลยพี่น้อง
ทำไม
ที่ร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติ
บ่แม่นว่าสิไลฟ์สด 2 ชั่วโมงแม่นหยังเด้หนูเล็งคิ้วหนูอยู่ว่าคิ้วหนูสิตรงบ่ตรง
แม่นหยัง แล้วมันเท่ากันไหมล่ะลูก
เอา โอ้ย
เอา
ส่ำกันอยู่จ้า
อีหล่าเขียนคิ้วเองสิ
เอาเขียนคิ้วเอง
แม่นจ้ะ
บ่ได้เบิ่งลูกสาวไลฟ์สดดิ
อีหล่าเขียนคิ้วเป็น
เออ
แม่มึงลอยเขียนคิ้วเองแล้ว
ละ 10 นาที
ปีหน้าสิบ่มา เพราะว่าหมอลำเฮาเนี่ยเป็นหมอลำอนุรักษ์ธรรมชาติ
ธรรมชาติแบบไหนเว้ย
ห้ามป้อนอาหารขึ้นเทิงเวที เพราะว่าเดี๋ยวจังหวะมันสิเต้นกัดคอ
เว้าถึงหยัง
ว่าเอาอนุรักษ์ธรรมชาติ
เว้าอยู่นี่ว่าคอข่อยเป็นลิงเลย
ไปไปฟ้าได้ดิ
ป้าพอดก็คือได้
พี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้ามีหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง กะโปรดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนนะครับ